สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะครีมตัวหนึ่งค่ะที่ช่วยในเรื่องของลดถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะบริเวณตีนกาตรงนี้แล้วก็ถุงใต้ตาก็คือตัว RESKIN นะคะขายดีมากๆเลยวันนี้เราจะมา ใช้ให้ดูกันนะคะว่าใช้ยังไงนะคะจะเป็นหลอดแบบนี้ขนาด สามมิลลิลิตร นะคะเราก็เปิดมาแบบนี้นะคะเราทำความสะอาดผิวหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนแต่งหน้านะคะบีบครีมออกมาค่ะนะคะแล้วก็ประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวประมาณนี้ นะคะประมาณนี้แล้วเราก็แตะๆค่ะไปที่ถุงใต้ตาของเรา นะคะแตะๆนะคะใช้วิธีการแตะๆนะคะ ครีมอะค่ะจะซึมเข้า ผิวชั้นในของเราเลยนะคะรอบดวงตาของเราจะทำให้ถุงใต้ตานะคะยุบนะคะภายในสองนาทีนะคะนะคะแตะๆแตะๆนะคะอีกข้างหนึ่งเราก็บีบครีมออกมาค่ะ เท่าเม็ดถั่วเขียวนี้นะคะแล้วเราก็แตะๆค่ะ แตะๆ ตรงไหนมีริ้วรอยนะคะตีนกาหรือว่าถุงใต้ตาที่มันเยอะมันใหญ่นะคะเราก็สามารถที่จะปกปิดแล้วก็ถุงใต้ตาเราอะค่ะจะยุบนะคะภายในสองนาทีเลยคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ถุงใต้ตาคล้ำนะคะก็ช่วยได้นะคะตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้ค่ะหนึ่งหลอดนะคะจะใช้ได้นานค่ะถึงสิบห้าวันเลยหรือใครที่ต้องการที่จะไปงานเลี้ยงหรือว่าต้องการปกปิดถุงใต้ตาริ้วรอยตีนกาของเราหรือว่าร่องหน้าผากตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะฝากไว้นะคะรีสกินค่ะ